สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน บนมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมี ลูกเล่นของ Facebook กันมาฝากกันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการใส่เพลงในสตอรี่Facebook กันนะครับ โดยจะทำผ่านมือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าแรกของFacebook กันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ การสร้างสตอรี่บนหน้าFacebook หน้าแรกของเรากันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามายังในหน้าการสร้างสตอรี่นะครับ ก็หน้าแรกที่จะเจอก็จะเป็น หน้าของการเลือกรูปที่จะเอาไปสร้างสตอรี่กันนะครับ ก็หน้านี้ก็ให้เราทำการเลือกรูปที่เรา ต้องการที่จะเอาไปสร้างกันได้เลยครับ เมื่อเลือกรูปของเรามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้านี้กันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า สติกเกอร์กันนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณด้านบนๆสุดกันนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกมาเลยครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพลงกันได้เลยครับ เมื่อคลิกแท็บเมนูเพลงเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการเลือกเพลงนะครับ ที่เราจะต้องการเอาไปใส่ไว้ในสตอรี่ของเรากันได้เลยครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังหน้าการสร้างสตอรี่นะครับ ในหน้านี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกท่อนเพลงกันได้นะครับ เมื่อเลือก แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกไปที่ในส่วนของเรียบร้อยนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของ สร้างสตอรี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราตรวจความเรียบร้อยนะครับ เมื่อตรวจความเรียบร้อยเสร็จก็ให้ทำการคลิกไปที่แชร์มุมล่าง ขวากันได้เลยครับ เมื่อคลิกแชร์นะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็เราก็จะมาตรวจสอบในหน้าของหน้า Facebook ของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีการ แชร์สตอรี่ ที่เราได้เพิ่งสร้างมานะครับ ก็จะแชร์ไว้ในหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการใส่เพลงในสตอรี่บน Facebook ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE IT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ